สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบรับสมัครนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสำหรับคลิปวิดีโอตัวนี้จะเป็นคลิปวิดีโอสอนวิธีการเลือกโปรแกรมการเรียนที่ใช้ในการสมัครเรียนนะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับ ในห้วงเวลาที่เปิดระบบรับสมัครนักเรียนนะครับ ตอนนี้จะเปิดระบบห้องเรียนพิเศษนะครับ เมื่อนักเรียนเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้มาที่เมนูโปรแกรมการเรียนนะครับ แล้วก็เลือกที่ห้องเรียนพิเศษนะครับ เมื่อเราเข้ามาในห้องเรียนพิเศษแล้วนะครับ จะมีข้อมูลประเภทการสมัครนะครับ แล้วก็ผลการเรียนที่นักเรียนจะต้องบันทึกนะครับ เช่นเกรดเฉลี่ยนะครับ ในประเภทของการสมัครนะครับ ก็จะแจ้งเราว่าโรงเรียนที่เราสมัครเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนอะไรนะครับ แล้วก็สมัครเรียนชั้นอะไรนะครับ ประเภทการสมัครก็จะเป็นห้องเรียนพิเศษนะครับ ส่วนโปรแกรมการเรียนสำหรับชั้นม หนึ่งนะครับ ก็จะมี สาม โปรแกรมด้วยกันนะครับ โปรแกรมที่หนึ่งจะเป็นห้องคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์นะครับ เมื่อเราเลือกเรียนห้องนี้นะครับ เขาก็จะแจ้งรายละเอียด เกี่ยวกับผลการเรียนเฉลี่ยที่นักเรียนจะต้องบันทึกลงไปนะครับ ผลการเรียนเฉลี่ยที่นักเรียนจะต้องบันทึกลงไป นักเรียนจะต้องดูจากใบรับรองผลการเรียนนะครับ โดยผลการเรียนที่รับรองจะต้องเป็นผลการเรียนของป สี่ และป ห้า นะครับ สมมติว่าเราทราบผลการเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใส่ไปตามผลการเรียนที่เราได้รับทราบนะครับ ก็คือตัวอย่างนี้ผมจะใส่เป็น สามจุดศูนย์ศูนย์ ทุกตัวนะครับ แล้วก็กดบันทึก เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะสามารถบันทึกข้อมูลสำหรับห้องเรียนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูห้องเรียนภาษาอังกฤษนะครับ อี พี อี พี จะใช้ภาษาอังกฤษนะครับ สามจุดศูนย์ และเกรดเฉลี่ยรวม สองจุดห้า นะครับ เป็นเกรดเฉลี่ยของป สี่ ป ห้า เหมือนกัน ก็ให้เราดูในใบรับรองนะครับ แล้วก็สามารถนำมาบันทึกได้เลย ตัวอย่างผมก็จะบันทึกเป็น สามจุดศูนย์ศูนย์ ทั้งสองตัวเหมือนกันนะครับ แล้วผมก็กดบันทึกนะครับ ระบบก็จะบอกว่าบันทึกข้อมูลสำเร็จนะครับ ทีนี้ลองมาดูห้อง ไอ พี นะครับ ห้อง ไอ พี ก็จะใช้เกรดเฉลี่ยเหมือนเดิมนะครับ สามจุดศูนย์ศูนย์ ตัวอย่างผมก็จะบันทึกไป สามจุดศูนย์ศูนย์ ทั้งสองตัวเหมือนเดิม เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดบันทึก เมื่อเรากดบันทึกเสร็จเรียบร้อยนะครับ สมมติว่าเราจะสมัครห้องเรียน เอส เอ็ม ที เราบันทึกไปเรียบร้อยนะครับ ในระบบนะครับ กดบันทึกอีกทีหนึ่ง ในระบบเนี่ยเราจะสามารถเลือกสมัครได้แค่หนึ่งโปรแกรมเท่านั้นนะครับ จากตัวอย่างที่ผมบันทึกไปให้ดูนั่นก็คือ เราสามารถเลือกได้ว่าจะสมัครห้อง เอส เอ็ม ที ก็เราก็ระบุเกรดเฉลี่ยไป ถ้าเราจะสมัครห้อง อี พี เราก็ต้องระบุไปอีกนะครับ เราก็สมัครห้อง ไอ พี เราก็ต้องกดบันทึกนะครับ เราสามารถลงได้แค่โปรแกรมใดโปรแกรมเดียวนะครับสำหรับห้องเรียนพิเศษนะครับ ไม่สามารถเลือกได้หลายโปรแกรมนะครับ ทีนี้เรามาดูในระดับชั้น ม.สี่ นะครับ ในระดับชั้น ม.สี่ ก็จะมีโปรแกรมให้เราเลือกอยู่ นะครับ ห้อง ชั้น ม.สี่ นะครับ ก็จะมีห้อง เอส เอ็ม ที อี นะครับคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์สำหรับ ม.สี่ นะครับในรูปแบบก็เหมือนกันต่างกันแค่ตรงที่ใบรับรองจะต้องเป็นห้าภาคเรียนนะครับห้าภาคเรียน แล้วเราก็กรอกเกรดเฉลี่ยลงไปได้ตามปกตินะครับส่วนห้อง ไอ อี พี ก็เป็นเกรดเฉลี่ยห้าภาคเรียนเหมือนกันนะครับเกรดเฉลี่ยก็จะเป็น สามจุดศูนย์ศูนย์ และ สองจุดเจ็ดห้า นะครับเราก็กดบันทึกลงไป นะครับ เมื่อบันทึกเสร็จเรียบร้อยนะครับในเมนูด้านซ้ายเขาก็จะบอกว่าใบสมัครเนี่ยเรามีหนึ่งฉบับนะครับเลือกสมัครได้เพียงโปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่งเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณสมบัติของห้อง เอ็ม ที อี หรือเราเกิดเปลี่ยนใจนะครับอยู่ในห้วงเวลาที่สามารถดำเนินการแก้ไขได้เราก็สามารถเข้าสู่ระบบนะครับแล้วก็มากดแก้ไขเลือกโปรแกรมใหม่แล้วก็บันทึกผลการเรียนเฉลี่ยใหม่นะครับแล้วกดบันทึกนะครับ ระบบก็จะแจ้งว่ามีหนึ่งฉบับ นะครับก็เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการเลือกโปรแกรมการเรียน สำหรับคลิปวิดีโอตัวนี้ก็จะเป็น คลิปวิดีโอนะครับที่แนะนำการเลือกโปรแกรมการเรียนของห้องเรียนพิเศษนะครับส่วนห้องเรียนปกติเดี๋ยวเรามาเจอในคลิปวิดีโอหน้านะครับในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ